เป็นจริงแล้วค่ะคุณผู้ชม อัตราของการผ่าคลอดทั่วโลกเพิ่มขึ้นอย่างน่าเป็นห่วงอย่างประเทศไทยเนี่ยก็ติดอันดับ 3 ในเอเชียด้วยผ่าคลอดเยอะกันมากๆเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเรื่องนี้มันก็สวนทางกับสิ่งที่องค์การอนามัยโลกพยายามจะรณรงค์ว่าคลอดเองตามธรรมชาติกันเถอะค่ะ วันนี้รายการตรงประเด็นก็เลยตั้งคำถามกับเรื่องนี้ว่าทำไมต้องพูดถึงเรื่องลดการผ่าคลอด แล้วทำไมต้องพยายามสร้างแรงจูงใจให้คุณแม่เลือกที่จะคลอดเองตามธรรมชาติด้วย มีข้อมูลหลากหลายที่จะชวนพูดคุยกันในวันนี้นะคะสำหรับการรณรงค์ให้คุณแม่ตั้งครรภ์ได้คลอดเองตามธรรมชาติเรื่องนี้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะแต่ว่าเป็นปัญหาด้านสาธารณสุขในระดับนานาชาติเลยค่ะเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยก็มีแนวโน้มของการผ่าคลอดสูงมากขึ้นนะคะในส่วนของประเทศไทยเองแม้จะมีความพยายามในการรณรงค์เรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2562 โดยกระทรวงสาธารณสุขและราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยก็กำหนดนโยบายเพื่อลดอัตราการผ่าคลอดทั่วประเทศไทยเลยค่ะแต่ว่าจนถึงวันนี้ก็ไม่ได้ทำให้อัตราของการผ่าคลอดลดลงสักเท่าไหร่นะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วยค่ะคุณผู้ชม ศาสตราจารย์นายแพทย์พิเศษลุมพิกานนท์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์ก็บอกเลยนะคะว่าองค์การอนามัยโลกแนะให้มีการผ่าคลอดไม่เกิน 15% แต่ว่าในประเทศไทยมีอัตราการผ่าคลอดสูงถึง 40% ค่ะทำให้ไทยครองแชมป์การผ่าคลอดติดอันดับ 3 ของเอเชียด้วยรองจากเกาหลีใต้และจีนส่วนประเทศที่มีการผ่าคลอดสูงที่สุดในโลกเลยนะคะก็คือบราซิลแล้วก็เม็กซิโกขณะที่ประเทศในกลุ่มตะวันตกก็มีอัตราการผ่าคลอดเฉลี่ยเพียงแค่ 10% ญี่ปุ่นก็เป็นประเทศในโซนเอเชียเพียงประเทศเดียวด้วยค่ะคุณผู้ชมที่เขาสามารถรักษาอัตราการผ่าคลอดไว้ได้ต่ำกว่า 20% เพราะว่าชาวญี่ปุ่นเองเนี่ยเขานิยมการคลอดเองตามธรรมชาติด้วยนะคะสาเหตุหลักที่หญิงไทยเลือกการผ่าคลอดศาสตราจารย์นายแพทย์พิเศษเนี่ยก็มองว่ามาจากความต้องการให้ลูกคลอดตามฤกษ์ค่ะหรืออาจจะกลัวเจ็บเพราะว่าเวลาถึงเวลารัดตัวรวมถึงความเชื่อของบุคลากรทางการแพทย์บางส่วนด้วยที่มีความเชื่อว่าผ่าคลอดเนี่ยปลอดภัยกว่าคลอดแบบธรรมชาตินะคะแต่ว่างานวิจัยในกลุ่มหญิงชาวเอเชียจำนวน 300,000 คนเมื่อปี 20 กว่าปีก่อนนะคะก็พบเลยค่ะว่าการผ่าคลอดนั้นส่งผลลัพธ์ที่แย่กว่าการคลอดธรรมชาติด้วยมีโอกาสที่คุณแม่จะเสียเลือดมากกว่าและเสี่ยงต่อการติดเชื้อจากการผ่าตัดด้วยนะคะต้องใช้ยาระงับความรู้สึกซึ่งอาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้ด้วย สำหรับทารกที่เกิดจากการผ่าคลอดค่ะคุณผู้ชมก็มักจะหายใจไม่ปกติมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อต้องเข้ารับการรักษาในหอผู้ป่วยวิกฤตและถ้าหากแม่ต้องได้รับยาสลบเด็กก็จะมีโอกาสที่จะได้รับนมแม่ช้าลงด้วยนอกจากนี้แม่ที่เคยผ่านการผ่าคลอดมาอาจจะมีแผลที่มดลูกซึ่งถ้าหากตั้งครรภ์ในครรภ์ถัดไปรกฝังตัวที่บริเวณแผลเดิมก็อาจจะเกิดการตกเลือดมากในขณะคลอดนะคะ
เนื่องจากว่าการผ่าตัด ที่เกิดจากผ่าตัดคลอดนะครับ ในท้องของแม่เนี่ยจะมีพังผืดเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็มีเราก็ทำวิจัยเหมือนกันถ้าผู้หญิงที่เคยผ่าท้องคลอดมาก่อนนะครับแล้วต่อไปโชคไม่ดีเป็นเนื้องอกที่มดลูกเนื้องอกที่รังไข่ต้องเข้าไปผ่าตัดเนี่ยครับภาวะแทรกซ้อนจะมากขึ้นกับคนที่ไม่เคยผ่าตัดมาก่อนครับอันนั้นคือผลระยะยาวคือตอนนี้เราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นปัญหา
อืม อืม
ต่อไปเนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรนะครับ ภายในปี 2030 ของตัวเป็นคศนะครับ
ค่ะ
อัตราการผ่าตัดของประเทศไทยจะขึ้นไปถึง 60% ซึ่งไม่เกิดผลดีต่อทั้งแม่และลูกเลย
อืม